สวัสดีค่ะทุกๆ ท่านค่ะ พบกับยายแต้วครัวคำโตโตอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะมาแชร์วิธีทำข้าวแต๋นข้าวเหนียวดำ สูตรนี้อร่อยสามารถทำขายสร้างอาชีพได้เลยค่ะ ค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับยายแต้วค่ะ สำหรับข้าวที่ใช้วันนี้ก็จะมีข้าวขาว 400 กรัม ข้าวเหนียวดำ 100 กรัม จากนั้นก็นำไปล้างน้ำ 1-2 ครั้ง แล้วแช่น้ำไว้แบบนี้อีก 3 ชั่วโมง หรือว่าจนกว่าข้าวจะนิ่มค่ะ พอครบเวลาแล้วก็นำไปนึ่งใช้เวลานึ่งประมาณ 25-30 นาที ระหว่างที่รอข้าวสุกก็มาเตรียมส่วนผสมสำหรับปรุงข้าวกันค่ะ น้ำตาลทรายแดงหรือว่าน้ำตาลไม่ได้ขัดสี 60 กรัม หัวกะทิ 50 กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา น้ำเปล่า 150 ml พอข้าวสุกแล้วก็เทข้าวใส่ในชามผสม ขั้นตอนนี้ไม่ต้องคนนะคะ เพราะว่าเม็ดข้าวจะหักได้ค่ะ เทส่วนผสมทุกอย่างลงไปแล้วคนให้น้ำตาลละลาย หรือว่าถ้าหากท่านไหนทำขายหรือว่าทำปริมาณเยอะๆก็คูณเพิ่มจำนวนเข้าไปค่ะ ความเหลวความข้นก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะมาเตรียมขึ้นพิมพ์ข้าวแต๋นกันค่ะ พิมพ์อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ของขนมไหว้พระจันทร์หรือว่าขนมบัวหิมะนะคะ ถ้าหากท่านไหนไม่มีก็ตัดท่อ PVC หรือว่าขวดน้ำเปล่า มาขึ้นรูปแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ จากนั้นก็ตักข้าวที่เราผสมไว้แล้ว 1 ช้อนโต๊ะพูนๆ แล้วมาเกลี่ยให้ทั่วๆพิมพ์ไม่ต้องกดแน่นเกินไปนะคะ เพราะว่าเวลานำไปทอดเนื้อข้าวจะแน่นก็จะทำไม่ให้พองได้เต็มที่ค่ะ อย่าลืมทาน้ำมันที่ช้อนและพิมพ์ด้วยนะคะ ข้าวจะได้ไม่ติดพิมพ์ จากนั้นก็นำไปตากแดด พอตากได้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงก็มากลับด้าน ตอนกลับด้านก็แซะเบาๆ เพราะว่าข้าวบางทีอาจจะติดขอบกระด้งหรือว่าขอบภาชนะที่เรานำไปตากค่ะ แล้วตากต่อไปจนกว่าจะแห้งสนิท ถ้าหากวันไหนแดดและลมแรงๆ ตากวันเดียวก็พอนะคะ ถ้าตากวันไหนไม่ค่อยมีแดดก็ใช้เวลาตาก 2 หรือ 3 วัน หรือจนกว่าข้าวจะแห้งสนิททุกๆเม็ดค่ะ ถ้าตากหลายๆวันตอนกลางคืนก็อย่าลืมเก็บเข้าบ้านด้วยนะคะ เพราะว่าจะโดนน้ำค้างจะทำให้ข้าวแต๋นขึ้นราได้ค่ะ ถ้าข้าวแต๋นเราตากได้ที่หรือว่าแห้งสนิททุกๆเม็ดเวลาไปทอดก็จะพองสวย เสร็จแล้วก็มาเตรียมทอดกันต่อค่ะ นำกระทะขึ้นตั้งไฟเปิดไฟกลาง น้ำมันที่ใช้ก็จะเป็นน้ำมันปาล์มนะคะ เพราะว่าน้ำมันปาล์มจุดเดือดสูงก็จะทำให้ของทอดต่างๆมีความพองสวยค่ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่ก็นำข้าวแต๋นลงไปทอด สักพักหนึ่งก็จะฟูขึ้นมาแล้วกลับด้านค่ะ แตะเบาๆหรือว่าคนเพียงเล็กน้อย ข้าวเม็ดที่อยู่ด้านในจะได้โดนน้ำมันจะได้พองทุกๆเม็ดค่ะ ใช้เวลาทอดทั้งหมดด้วยไฟกลางก็ราวๆ2 นาที ที่เห็นเม็ดข้าวสีเข้มขึ้นเนื่องจากว่าข้าวมีส่วนผสมของน้ำตาล เวลาเรานำไปทอดข้าวก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีเข้มขึ้นแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้น่าทานมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมเคี่ยวน้ำตาลเพื่อราดหน้าข้าวแต๋นกันต่อนะคะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำตาลมะพร้าว 400 กรัม น้ำตาลทรายแดงป่น น้ำตาลอ้อย บางท่านอาจจะเรียกโอทึง 100 กรัม น้ำเปล่า 40 ml หรือว่า 4 ช้อนโต๊ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชาเพื่อความกลมกล่อมค่ะ แล้วนำส่วนผสมทุกอย่างลงในกระทะ แล้วนำกระทะขึ้นตั้งไฟเปิดไฟอ่อนสุดเลยค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกัน คนให้น้ำตาลอ้อยแตกตัวทุกๆเม็ดด้วยนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะจับกันเป็นก้อนค่ะ สักพักหนึ่งก็จะเดือดแบบนี้ก็ปล่อยให้เดือดประมาณ 1-2 นาที จากนั้นก็ปิดไฟแล้วพักอุณหภูมิให้ลดลงนิดนึงค่ะ เพราะว่าเวลาเราไปราดจะได้ไม่ลวกมือนะคะ ข้าวแต๋นที่ทอดไว้แล้วสีก็สวยแล้วก็มีความกรอบมากๆเลยค่ะ สำหรับน้ำตาลมาเทสดูว่าใช้ได้หรือเปล่า ตักขึ้นมาแล้วเทออกให้เป็นเส้นแบบนี้ค่ะ เวลาเรานำไปราดบนหน้าข้าวแต๋นจะได้ไม่ขาดสาย ตักน้ำตาลมา 1 ช้อนโต๊ะ แล้วราดลงไปบนหน้าข้าวแต๋นค่ะ หรือว่าถ้าหากน้ำตาลเย็นลงก็จะไม่เป็นสายแบบนี้ เราก็สามารถนำขึ้นตั้งไฟใหม่ เปิดไฟอ่อนๆตั้งต่ออีก 2 นาทีก็จะเหลวเหมือนเดิมแล้วค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับข้าวแต๋นข้าวเหนียวดำรสชาติอร่อยอร่อยแม้ไม่ราดน้ำตาลค่ะสำหรับข้าวแต๋นเป็นเมนูที่คนไทยชอบทานกันมากๆเลยนะคะ เมืองไทยเราแดดแรงๆก็ลองไปทำขายสร้างอาชีพดูค่ะ และที่สำคัญก็เก็บไว้ได้นานด้วยนะคะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายยายแต้วครัวคำโตโตขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ